สูงไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ สามารถขับรถทัวริงได้หรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาหาคำตอบกัน หลายๆปัจจัยที่ทุกคนจะซื้อรถหนึ่งคันนะครับ นอกจากเรื่องราคา เรื่องค่า maintenance เรื่องนู่นเรื่องนี้ทั้งนั้นอะไรแต่งใช่ไหมครับ อีกหนึ่งอย่างเลยที่มันหนีไม่พ้นคือ น่าจะเป็นเรื่องของความสูงผู้ขับ ผมเองนะครับ สูงไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ หรือว่า maximum ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วแต่สถานที่ที่ไปวัดด้วย ผมเป็นหนึ่งคนที่ หาข้อมูลหลายๆอย่าง ความสูงรถเบาะคันนี้สูงจากพื้นเท่าไหร่ ความกว้างเท่าไหร่ น้ำหนักรถเท่าไหร่ผมว่ามันจะเป็นข้อกังวลสำหรับคนไทยเอเชียอย่างเรานะครับ ซึ่งมีความสูงไม่มากหรือง่ายเรียกง่ายๆว่าเตี้ยนั่นแหละนะครับ ผมได้ซื้อรถมาหนึ่งคันที่ทุกคนเห็นรูปหน้าปกกันแหละนะครับ เวอร์ซิส หกห้าศูนย์ เป็นปีรถปี สิบเก้า นะครับ จะเป็นรถมือหนึ่งนะนะครับ ซื้อ ซื้อมาก็นี่ก็เข้าเดือนที่สามแล้วนะครับ ก็จะมารีวิวการใช้งานคร่าวๆนะครับ เรื่องของอะไรแต่งก็ยังไม่ได้รีวิว ถ้าใครอยากให้รีวิวก็คอมเมนต์ไปใต้คลิปเดี๋ยวจะมาทำใหม่นะครับ วันนี้เราจะพูดเรื่องความสูง ผมคิดว่าความสูงน่าจะเป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้ใครหลายๆคนตัดสินใจซื้อรถยาก เช่นเดียวกันกับผมนะครับ โอเค มาที่ข้อแรกเลยนะครับ รถสูงขับได้ไหม ตรงตรงว่าขับได้นะครับ ทุกรุ่นถ้าเท้าหนึ่งข้างถึงพื้นนะครับ เราจะใช้เทคนิคการ สไลด์ก้นเอานะครับ เท้าเราจะไม่เต็มพื้นสองข้างแน่นอน เพราะว่า เราตัวเตี้ยเรื่องของไซส์รถนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างนะครับ ส่วนตัวผมก็ขับรถในเมืองนะครับ อยู่เส้นสุขุมวิทนี่เองนะครับ ใครๆก็รู้ว่าเส้นเนี้ยรถมันติดมา มันก็เหนื่อยนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่สูงและขับรถสูง และอีกอย่างหนึ่งการคล่องตัวเนี่ยสำหรับรถทัวริงอ่ะมันมีไม่มากเท่ารถเล็กอยู่แล้ว เราต้องยอมรับการข้อเสียตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็พยายามเลือกรถให้ถูกประเภทนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะใช้รถในเมือง แต่เราซื้อรถทัวริงขนาดใหญ่มา มันอาจจะไม่คล่องตัวนะครับ หรือว่าถ้าเราใช้รถในเมืองแล้วเราซื้อรถ Naked Bike นะครับ อันนี้ก็อาจจะคล่องตัวขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง เพราะเรื่องด้วย สรีระขนาดรถมันก็จะกระชับและก็เล็กลงอีกใหม่นิดหนึ่ง โอเค มาที่ข้อสองเรื่องของน้ำหนักรถ หลายๆคนมักกังวลเรื่องที่รถมีน้ำหนักมากแล้วกลัวขับไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องตัดประเด็นนี้ทิ้งเลยนะครับ เพราะว่ารถเรามันมี balance นะครับ ทุกคันมันมี balance เรื่องของรถนะครับ ถ้าเรารู้จักว่าจุดศูนย์กลางของรถเนี่ยมันอยู่ตรงไหนทุกอย่างจะเบาหมดนะครับ ถ้ามันเอียงเกินนะมันล้มแปะอันนี้คือเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าขาเราอ่ะมันไม่มั่นคงแล้วเพราะส่วนสูงประมาณเราเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะมันจะเรียกมันไม่ stable มันไม่มั่นคงครับ อันนี้แล้วก็ปัจจัยข้อสามนะครับ เรื่องเงินนะครับ ทีแรกครับผมดูรถไว้หลายรุ่นมากที่ที่จะซื้อกว่าจะมาซื้อคันนี้ได้นะครับ ดูทั้งอ่า เอฟ เก้าร้อย เอ็กซ์ อาร์ จี เอส หนึ่งพันสองร้อย African Twin V-Strom เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ ค่ายปีกนกนั่นเอง แต่ละค่ายก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปอยู่ที่ใครว่าจะรับมันได้หรือเปล่า ส่วนรถทุกรุ่นต้องบอกว่ามันมีมันมีปัญหาหมดครับ อยู่ที่ว่าเราจะมองในปัญหานั้นมันเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่นะครับ Versys นี่ก็มีปัญหาเหมือนกันเรื่องของเครื่องยนต์มันดังนะครับ ส่วนตัวผมก็แอบตกใจช่างบอกว่าเป็นเรื่องปกติของ หกห้าศูนย์ เพราะมันเป็นบล็อกบล็อกเดียวกับ อี อาร์ อะไรพวกนี้มา แต่มันก็มีการพัฒนาเรื่องวาล์วให้มันดีมากขึ้น แต่ก็ ไม่ได้ห่วงมากเพราะมันยังมี warranty เรื่องของรถอยู่นะครับ มันมีปัญหาเราก็ไปเคลมอะไรได้ อันนี้เป็นเรื่องของราคาค่าตัวนะครับ Versys หกห้าศูนย์ อันนี้ก็ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น กี่บาทไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับอ๋อก็ตกดอกเบี้ยอยู่ประมาณสักสี่หมื่นนะครับ ราคาไม่แพงนะครับทำไมถึงตัดสินใจเลือก Versys นะครับเอ่อคิดว่าหนึ่งเลยเรื่องของหลักๆเรื่องของราคานะครับ ไม่ได้คิดอะไรมาก น่าจะเป็นเรื่องของราคาหลักๆ ส่วน budget ติดไหมก็ถ้าลดราคาที่สูงกว่านี้ก็อาจจะไม่มีโอกาสได้เที่ยวบ่อยๆนะครับ ก็เลยคิดว่าการตัดสินใจเลือกรถหนึ่งคันสำหรับผมเนี่ยราคาก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องตัดสินใจร่วมด้วยนะครับ ก็อยากอยากเที่ยวนะครับ มากกว่าเอาเงินไปผ่อนรถนะครับ เงินผ่อนรถในส่วนหนึ่งแล้วก็เงินไหนๆเราก็ต้องเอาเงินไปเที่ยวเงินไปแต่งรถนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างอีก ก็เลยคิดว่าซื้อรถที่ถูกลงหน่อยนะครับ ใช้งานท่องเที่ยวได้สบายๆ ขึ้นเขาลงเขาได้อย่างปลอดภัยนะครับ ก็ Versys ก็ค่อนข้างตอบโจทย์อยู่ เรื่องใช้งานทั่วไปนะครับ ก็ได้ลองขับมาประมาณเกือบหกร้อยกิโลแล้วก็ยังยังไม่ได้พบปัญหาเป็นปกติอะไร ก็อย่างที่บอกไปเริ่มต้นแหละเครื่องยนต์มันจะดังนิดนึงนะครับ แล้วก็ เรื่องของโช้คเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ หลังจากการที่ได้ลองขับไปนครนายกนู่นนี่นั่น โช้คหลังค่อนข้างมันมันเด้งนะครับผมคิดว่าการตกหลุมเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายถ้าไปสักความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยสองคนเนี่ยคนหลังอาจจะตกรถได้นะครับ เรื่องของการโดดขอบสะพานด้วยก็เหมือนกันนี่อาจจะเป็นข้อหนึ่งที่อาจจะต้องปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนใหม่ แล้วก็มีคนมาถามผมว่ารถใหญ่ขนาดนี้ล้มยกไหวหรอ ต้องบอกตรงว่า นะครับ ตามนี้เลย นะ มิดยกไหวอยู่แล้วครับ ทุกอย่างมันมีเทคนิคในการใช้งานมาอยู่แล้ว ถ้าเราไปยกแบบปกติรถทั่วไปแน่นอนครับ มันยกไม่ไหวหรอกรถมันต้องสองร้อยกิโล ทุกอย่างมันมีการใช้งานหรือว่าเทคนิคครับ สิ่งที่สำคัญคือพื้นฐานการขับรถ ต้องมีนะครับ รถบิ๊กไบค์กับรถมอเตอร์ไซค์ถามว่าขับต่างกันไหมรถมีคลัตช์มันไม่ต่างกันครับ อยู่ที่การใช้ทักษะรถใหญ่ขึ้นต้องระวังมากขึ้น เรื่องของการไหลเรื่องของความแรงและเรื่องของนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างปัจจัยที่ตามมานะครับ การใช้งานไม่แตกต่างกันแต่ทักษะการใช้งานค่อนข้างแตกต่างกัน สรุปแล้วนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยขับได้สบายแน่นอนอ่าต่ำกว่านี้ก็ขับได้ครับ อาจจะต้องใช้ทักษะที่มากขึ้นนะครับ คลิปนี้ต้องบอกว่ามีคนซ้อนด้วยนะ ถ้าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการขับรถนะครับ โดยความสูงประมาณนี้และขับรถใหญ่แบบนั้นขับได้หรือเปล่า อันนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นคำตอบให้ทุกๆคนหลายๆคนในการเลือกซื้อรถสักหนึ่งคันได้นะครับ อย่าไปกังวลว่าความสูงเท่านี้ขับได้หรือเปล่า ถ้าเราจะขับขับได้หมดครับ บอกตรงว่าขับได้หมดจริงๆนะครับ แล้วก็มันก็อาจจะอยู่ที่ลำบากไม่ลำบากแค่นั้นเอง โอเค อันนี้ก็จะฝากไว้ครับ ก่อนจะเลือกซื้อรถหนึ่งคันนะครับ ควรไปศึกษาข้อมูลแล้วก็ไปลองเทสรถซะก่อนที่เราจะซื้อนะครับ บางทีมันอาจจะไม่ถูกใจเราก็ได้ครับ รูปทรงมันจะสวยแต่บางครั้งการใช้งานจริงๆมันอาจจะไม่ถูกใจเรา แล้วก็พยายามเลือกรถให้ตรงวัตถุประสงค์ที่เราจะต้องการใช้มัน เช่น ถ้าบอกขับในเมืองอยากขับในเมืองคล่องๆตัวก็เลือกเป็น Naked Bike ที่อยากได้รถคลาสสูงๆขึ้น อยากได้รถขับสบายนั่งชิลบนใส่ของใต้เบาะได้ก็ต้องเป็นแบบ แนวๆแบบ big scooter ไปเลยนะครับ หรือว่า อยากเล่นรถแนวคลาสสิก ซีซีเท่ากับ big scooter ก็ต้องไป Lambretta หรือว่ารุ่นอื่นๆแล้ว ก็พยายามเลือกรถให้ตรงโจทย์ของตัวเองนะครับ เราจะได้ไม่เสียตังค์บ่อยเนาะ ส่วนส่วนตัวผมคิดว่าคันนี้อาจจะจบไหม ก็ลองดูที่งบประมาณก่อน ส่วนตัวผมชอบ จี เอส แล้วก็ Multistrada นะครับ ก็อยากอยากได้ แต่ รถที่ฝันไว้นี่เราไม่ได้นะครับ นั่นคือ Ducati Panigale ก็ต้องบอกว่าถ้าเอามาการใช้งานมันไม่ตรงโจทย์ สุดท้ายผมก็ต้องขายมันทิ้งอยู่ดีเพราะผมไม่ได้ใช้งานมัน ก็สักวันหนึ่งถ้ามีเงินจริงๆก็อยากได้มันมา ขับดูสักครั้งหนึ่งเนาะว่ามันจะเป็นยังไง ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจจะซื้อรถสักหนึ่งคัน และเป็นห่วงเรื่องความสูงนะครับ ผมคิดว่าถ้าเรามีพื้นฐานที่ดีเราไม่กลัวนะครับคิดว่าทุกคนขับได้ครับ แล้วก็จะขับได้อย่างปลอดภัยด้วยนะครับ สูงต่ำไม่สำคัญนะครับ อยู่ที่ทุกคนอ่ะมีทักษะ พื้นฐานขนาดไหนนะครับ ลองเราลองเรียนรู้และปรับตัวเข้ากับมันให้ได้ เราก็ใช้งานมันได้แล้วนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยอยากให้รีวิว ของแต่งเพิ่มเติมก็ยังมีไม่มากมีไฟอะไรพวกนี้แหละนะครับ ก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับ Rotdump Channel อี พี นี้ต้องขอบคุณทุกคนมากเลย บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับ เดี๋ยว ประมาณเดือนหน้าเดี๋ยวเราจะมี ไปแข่งเรือยาวนะครับ ก็จะมาอัพคลิปเรือยาว The Series กันต่อแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยได้อัพคลิปเรือยาว The Series มาก เพราะว่ามันปิดฤดูกาลนี่ก็จะเริ่มกลับมาถ่ายใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วน TikTok ก็ไปเข้ากดตามได้นะ อย่าลืมนะครับ follow แล้วก็กดตาม Rotdump Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามารับชม ใครมีปัญหาเรื่องส่วนสูงดูผมไว้ก็ได้นะครับ ขับได้แน่นอน confirm